สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nymph magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ว วันนี้ไซจะชวนเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานของคุณในช่วงนี้กันก่อนเลย การเปิดไพ่วันนี้นะคะ อาจจะมีคำพูดหรือว่าพลังงานลบที่ไม่ดีต่อใจเนาะก็ให้ขอให้เพื่อนๆนะคะ ฟังเพลินๆกันไปนะคะ ให้เก็บเฉพาะพลังงานบวกจ้า หนึ่งถ้วย The World พระราชินีถือไม้เท้า ว้าว สี่ไม้เท้า หกถ้วย พระราชินีถือเหรียญ The Fool อืม พลังงานของคุณราศีสิงห์นะ ช่วงนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เหมือนสำหรับบางคนนะ คุณราศีสิงห์นะคะ สำหรับบางคนตอนนี้ เหมือนมีโอกาส นะที่ได้ได้เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ เป็นคนต่างชาตินะคะ แล้วก็พัฒนาถึงขั้นที่ เรียกได้ว่าแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะ แล้วก็คนต่างชาติคนนี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณราศีสิงห์เนี่ย เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ หรือนะคะ ในบางคู่บางคนอาจจะได้กลับมาดิวกับคนรักเก่าก็ได้นะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับคนรักเก่าก็ได้นะคะ เพราะมันยังมีพลังงานของความคิดถึงนะ พลังงานของความโหยหานะคะ ในเรื่องของพระราชินีถือเหรียญนะ ซึ่งคนที่โสดจริงๆไม่ได้กลับไปหาคนรักเก่าเนี่ยก็ได้พลังงานนี้ได้นะคะ พลังงานของพระราชินีถือเหรียญได้ เพราะว่า คนรักที่เป็นต่างชาติเนาะ อยู่ห่างไกลมันก็ต้องคิดถึงอยู่แล้วนะคะ The Fool นะคะ คุณอยากจะ โบยบินไปหาเขา อยากจะเดินทางไปหาเขานะคะ คุณรู้สึกว่าความรักในช่วงนี้เนาะ เป็นค่อนข้างจะเป็นอิสระนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ ขึ้นไพ่มาในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ความรักนะคะ ในพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างชัดเจนไปในทางนี้นะคะ แต่ว่าถ้าพูดในเรื่องของการงานเนาะ คุณน่าจะรู้สึกว่า เอ่อ บางคนอาจจะอยากลาออกก็ได้นะ อยากจะลาออกนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะยังคิดถึงที่ทำงานเก่าอยู่ก็ได้นะ มีโอกาสที่ที่ทำงานเก่าจะกลับมาง้อให้คุณกลับไปทำงานด้วยก็ได้นะจ๊ะ มาดูพลังงานของความโชคดีนะคะ ของชาวราศีสิงห์ The Star โอ้โห ขึ้น The Star มาเลยนะคะ สิบเหรียญจ้า Wheel of Fortune จ้า เจ้าชายถือถ้วย Justice สี่เหรียญ นะคะ เจ้าชายถือไม้เท้า The Empress สามเหรียญ ว้าว เก้าเหรียญ ชาวราศีสิงห์นะคะ ความโชคดีของคุณนั้นนะคะ มันไม่ได้เน้นไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่มันเน้นไปเรื่องโชคลาภและเงินทอง นะคะ ดีใจด้วยนะคะกับชาวราศีสิงห์นะ ในเดือนเมษายนนะคะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะ Wheel of Fortune ขึ้นแล้วก็ขึ้นพร้อมกับ สิบ เหรียญ เก้า เหรียญนะคะ สี่เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของโชคลาภการเงินนะคะ ในเดือนนี้นะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับคนที่กำลังมืดแปดด้านด้านการเงินอยู่นะคะ ยินดีด้วยมันจะกลับหน้ามือเป็นหลังมือการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีเงินมีทองอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สมบัติชิ้นใหญ่มีเงินเพิ่มพูนต่อไปอีกนะคะ ใครที่วางแผนจะทำธุรกรรมการเงินนะคะ กู้ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินนะคะ มีโอกาสผ่านนะคะ ขอบอกเลยว่าดวงการเงินเนี่ยพุ่งแรงมากๆเลยนะคะ ได้กอดเงินกอดทองเอาไว้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ มีโอกาสได้ซื้อสมบัติชิ้นใหญ่นะคะ บ้านรถที่ดินนะคะ มีเกณฑ์จะได้ซื้อในช่วงนี้ The Empress นะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เอ่อ The Star ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ย่อมสมปรารถนา คุณสามารถที่จะ The Star นะคะ ขึ้นแล้วก็มีเจ้าชายถือถ้วยนะคุณสามารถจัดการกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนปลาน้อยในถ้วยของคุณนะหรือเปรียบเทียบก็เหมือนลูกไก่ในกำมือนะคะคุณจะจัดการยังไงก็ได้นะคะคุณจะมีความมั่นใจในการจัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักนะคะมีจุดมุ่งหมายชัดเจนนะคะมีเป้าหมายนะคะเจ้าชายถือไม้เท้ามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแน่วแน่นะคะว่าจะต้องทำสำเร็จแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยเนาะกับชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ คุณจะรวยนะคะคุณจะรวยในเดือนเมษายนนี้ข่าวดีก็คือการเงินของคุณนะคะจะเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางที่ดวงขึ้นมากๆเลยทางด้านการเงินนะจ๊ะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยฟังเพลินๆกันไปส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ nymph magician มนนางไม้หรือ ไลน์ แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่างและทรายก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง nymph magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีเป็นกำลังใจให้ทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ